สวัสดีค่ะซอกแซกได้เรื่องค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่หน้าร้านคุณนายทะเลดองค่ะ อยู่ถนนบรรทัดทองนี่เองนะคะ ที่นี่มีอาหารทะเลเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นระดับพรีเมียมด้วยนะหิ้วท้องมารอนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะ ไปเลยค่ะ เราเอาปูมาก่อนเลยอ่ะนี่ปูทะเลนึ่งนะคะ
ปูทะเลนึ่ง
ปูทะเลนึ่งเราสั่งมา2จานนะคะ ปูทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะเห็นไหมคะ
ยำหมึกยำไข่หมึก
อ่ะอันนี้ยำไข่หมึกค่ะ อันนี้นะคะปูไข่นึ่งนมสดโอ้ตัวใหญ่อยู่นะ จริงๆเราสั่งกี่ตัวก็ได้นะคะในแต่ละเมนูค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเขาก็จะเสิร์ฟตามออเดอร์ของเราเลยนะคะ
เพราะถ้าเรากินเหลือเขาจะปรับ
ใช่ อันนี้เป็นหอยนางรมเกาหลีนะคะใหญ่มาก แล้วก็หอยนางรมไทยอะค่ะก็จะมีขนาดแบบ กระจิตริด น่ารักตะมุตะมิ มีทุกหอยเลย
นี่ตัวใหญ่มากค่ะ เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ กุ้งก็มีค่ะ หอยเชลล์ก็มี เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าของเขาเนี่ย เป็นอาหารทะเลระดับพรีเมียมจริงๆค่ะ
โอ้ยเอาเลยลุย อร่อย อร่อยอร่อย
อันนี้จิ้มเลย
มีคนแกะให้ <laughs> ค่ะ โอ้ นี่คือ กล้าม ปู รสชาติหวานมากแล้วก็สดมาก นะ คือใครไม่มาถือว่าพลาดอ่ะ อย่างที่บอกอะค่ะมี3ราคานะคะ399 บาท499 บาท แล้วก็699 บาทค่ะ399 บาทนี้มีประมาณ31เมนูค่ะ ถ้า499 บาทนี้ก็จะประมาณ40 กว่าเมนูถ้าเป็น699 บาทค่ะก็คือโอ้โห คือทุกอย่างอะทานได้ทุกอย่างเลย ในนี้มีคนไม่กินหอยอ่ะ ก็น้อยเลยต้องลุยคนเดียว มาดูกันว่าระหว่างหอยนางรมเกาหลีกับหอยนางรมไทยอะค่ะรสชาติจะแตกต่างกันยังไงนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นปูทะเลไข่ดองค่ะ ถ้าใครไม่ทานพริกนะคะก็เอาออกได้นะ ทานง่ายมากไข่ล้วนๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นเมนูที่ไม่ได้มีอยู่ในออเดอร์นะคะ เป็นเมนูพิเศษที่ทางร้านมอบให้กับลูกค้าที่สั่งในราคา 699 บาทค่ะ จะมีหอยเชลล์ตัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีหอยนางรมตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ นี่ให้ซูมดูใกล้ๆเลย นี่เห็นไหมคะ ว้าว กระปาดเหงื่อเลยนะคะ <laughs> ถ้าคุณเป็นสายแข็ง คุณอย่าพลาด กินไม่อั้น แต่มีเวลากำหนด 2 ชั่วโมงนะคะที่ทานข้าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตัดคาวค่ะด้วยขนมหวานก็แล้วกันนะคะ เป็นเค้กค่ะ แล้วก็มีขนมหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมคะ มีไอศครีมด้วยนะคะ อันนี้อยู่ใน refill 39 บาท มีเครื่องดื่มด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซอกแซกได้เรื่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ